ขออนุญาตสัมภาษณ์ทุกคนนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
กองปราบทำอะไรครับ
วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะคะ ที่เข้าฐานหลอกลวงฉ้อโกงนักกอล์ฟเยาวชนไทยค่ะ มีหลายหลายข้อมีหลายกระทำหลายความผิดหลายหลายหลายข้อหาเลยค่ะ
เป็นเรื่องยังไงเล่าฟังดิ
ค่ะ มันจะมีเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องหลอกให้ร่วมลงทุนในหุ้นนะคะ ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องหลอกให้ลงทุนในสินค้านะคะ เรื่องที่สามคือเรื่องหลอกให้ซื้อเครื่อง Foresight และหลอกทำห้อง simulator กอล์ฟโดยที่ไม่มีสินค้าส่งมอบจริงนะคะ เรื่องที่สี่คือเรื่องหลอกให้ผู้ปกครองนักกอล์ฟเยาวชนไทยเนี่ย หลอกเอาโอนเงินโอนเงินภายภายในปีนี้นะคะ ไปเพื่อไปแข่งขันรายการ ยู เอส Kids Golf ที่ประเทศอเมริกาสกอตแลนด์ค่ะ ในปีหน้าค่ะ
สี่สี่ทั้งสี่เรื่องเนี่ย คนคนหลอก คือรายเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกันครับ
เอ่อทั้งสี่เรื่องเนี่ยคนหลอกคือคนเดียวกันนะคะ
เอาเอายกของของคุณเอ๋กับสามีช่วยเล่าดิว่าเป็นเรื่องไงที่ที่ถูกหลอก
ค่ะ
เอ่อของผมโดนหลอกเรื่องลงทุนนะครับ ก็คือ <coughs> เขาให้ลงทุนว่า ไอ้เรื่องกล้อง สองระยะนะฮะ แล้วเขา แล้วเขาไม่ได้ทำจริงนะครับ
เป็นไงกล้องสองระยะมันคือใช้ทำอะไร
กล้องสองระยะให้ลงทุนประมาณห้าแสนของผมนะฮะ แล้วก็มีเคสอย่างผมเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยอีกสองสามราย เดี๋ยวกำลังมาแจ้งความ ครับ
ไอ้กล้องนี้มันใช้สำหรับทำอะไรสองระยะอะไรในสนามกอล์ฟหรืออะไร
สองระยะในสนามวัดระยะ
วัดระยะเวลาตีตีลูกไปแล้วหรือไง
ในการตีกอล์ฟฮะใช่ครับ ว่าระยะกี่กี่หลากี่หลาอย่างเงี้ยฮะครับไอ้นี่คือหนึ่งเคส แล้วก็มีเคสหนึ่งเดี๋ยวให้คุณเอ๋แจ้ง
ค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะ เอ่อ ใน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 เรื่องของกล้องสองระยะเนี่ย มีผู้เสียหายเหมือนทางทางเอ๋เนี่ยประมาณสามสามท่านนะคะ ที่โดนเรื่องนี้ เอ๋โดนบ้านแรกเลยโดนโดนเดือนประมาณมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ รายถัดมาก็จะโดน โดนเดือนถัดถัดมา เขาก็ใช้วิธีการเหมือนเหมือนกันนะคะ เอ่อ จะเล่าให้ฟังว่าแต่แต่ละผู้เสียหายที่โดนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าจุดจุดแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการอะไร อย่างบ้านเอ๋เนี่ยชอบลงทุนเขาก็จะมาแบบว่าเออมาลงทุนตรงนี้ไหมนะคะแล้วก็ส่วนผู้ปกครองที่โดนกลุ่มหนึ่งคือผู้ปกครองที่จะนำลูกเนี่ยไปตีกอล์ฟของรายการ ยู เอส Kids ที่สกอตแลนด์ในปีหน้าเนี่ยเขาก็จะใช้กลวิธีในการหลอกว่าเนี่ยต้องรีบโอนเงินมานะ เพราะว่าเดี๋ยวตั๋วเครื่องบินจะเพิ่ม
ค่าตั๋ว
โดยเขาไป cap เนี่ยในหน้าตั๋วเครื่องบินเนี่ยอย่างสมมุติจะเดินทางสายการบินเอ่อกาตาร์ยกตัวอย่างนะคะเขาก็จะไป cap หน้าตั๋วมาว่าช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเนี่ยถ้าไม่รีบโอนเงินมาตอนนี้ค่าตั๋วเครื่องบินจะปรับเพิ่ม แล้วก็ไปจี้จี้ผู้ปกครองหลายรายจากการดูในไลน์การที่พิมพ์นะคะว่าเอ่อต้องรีบโอนเงินมาผู้ปกครองก็แบบกลัวจะแบบเอ่อเสียค่าตั๋วเพิ่มขึ้นก็รีบโอนกันไปนะคะ ตรงนี้มูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณสิบ สิบกว่าบ้าน แล้วก็มูลค่าประมาณตอนณวันนี้นะคะสี่ธันวาคมเนี่ยณวันนี้เนี่ยมูลค่าความเสียหายประมาณสามล้านกว่านะคะ
เฉพาะเรื่องทัวร์
เฉพาะเรื่องทัวร์เรื่องเดียวนะคะนะเรื่องเดียวค่ะ แล้วก็เรื่องที่เรื่องที่เสียหายเยอะๆก็คือจะเป็นเรื่องเครื่อง Foresight เดี๋ยวให้คุณนี้อธิบายดีกว่าว่าเขาโดนเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวตรงกลาง
นี้เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับขอสำหรับของของคุณแม่นี่โดนเรื่อง Foresight ค่ะ เครื่อง เครื่อง simulator ค่ะสำหรับนักกอล์ฟนะคะ
ไปไปที่หน้าเลยอ่ะ
ก็ไปหลอกที่บ้านนะอ่าตอนแรกติดต่อไปที่บริษัท Foresight แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ติดต่อกับบริษัท ของที่โอนเงินไปอะค่ะของของผู้หลอกอะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็หลอกไปในราคาแปดแสนจริงๆอะเครื่องแค่สี่แสนแล้วก็ไม่ได้เครื่องเลยมีหลักฐาน
เครื่องแค่แสนหก
โชว์หน่อย
อันนี้เป็นอะไรหลักฐานโอนโอนเงิน
หลักฐานการโอนเงินค่ะ
ชำระเงินให้เขา
ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาแล้วก็ไม่ได้เครื่องผัดมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนถึงวันเนี้ยค่ะ
ไม่บอกด้วยว่าเดินทางไปทางจะไปยืมเงินอีก
ก็ยังไม่ได้เครื่อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือห้อง simulator อ่า ไปสร้าง สร้างจริงค่ะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จ อ่า ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยเหมือนกันค่ะ
บอกวันที่สามสิบ
มีมีกี่รายที่โดน simulator
อ่าเครื่อง
เอสรุป
เครื่อง simulator นี่มีเป็นสิบยี่สิบรายเลยนะคะ อ่า ผู้
เดี๋ยว
ปริมาณเงินประมาณแปดล้านกว่าบาทอะค่ะ
สามล้านกว่า
ค่าเฉพาะค่าเครื่อง
คนที่หลอกเราก็คือคนเดียวกัน
คนเดียวกันค่ะ ผู้ต้องหาคนเดียวกัน
เดี๋ยวขอถามหน่อยว่าผู้เอ่อคนที่มาหลอกเนี่ยค่ะรู้จักกันได้ยังไงแล้วคือเหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันยังไงกันใน
โทษนะคะช่วยต่อ
อ่า รู้จักกันได้ยังไง จริงๆอ่ะไม่รู้จักเลย แต่ว่าก็ search หาข้อมูลว่าเราจะซื้อเครื่องนี้ได้ที่ไหน แล้วไปที่บริษัท อันนั้นนะคะ เขาก็บอกมาว่าให้ติดต่อที่คุณ คุณคนเนี้ย คนที่เราโอนเงินไปให้อ่ะค่ะ
มีชื่อมีอักษรย่อกันแหละชื่อชื่อชื่ออักษรย่อ
นอนเนน
นอนเนนค่ะ
นอเนนนะนอเนนโอเค
ค่ะใช่ค่ะ ก็ให้โอนเงินเข้าบริษัทคุณ คุณนอนเนนเนี้ยไปค่ะ ว่าคุณ คุณนอนเนนเนี่ยขาย แล้วก็ไปหลอกในรายเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ อีกหลายๆคน ซึ่งทุกคนน่ะไม่ได้เครื่องเลย แต่โอนเข้าบริษัทคุณนอนเนน ค่ะ
บริษัทเขานี่คือมีการจดทะเบียนถูกต้องตรวจสอบแล้ว
จดทะเบียนถูกต้อง
จดทะเบียนถูกต้องค่ะ
เป็นเกี่ยวทำเกี่ยวกับอุปกรณ์กอล์ฟเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเสริมนะคะ
นี้เราแจ้งดำเนินคดีในในนิติบุคคลหรือเฉพาะบุคคลบุคคลนอน
เดี๋ยวขอเสริมหน่อยนะคะเราเราแจ้งดำเนินคดีเขาเนี่ยในสองอย่างในนามบุคคลแล้วก็ในนามนิติบุคคลค่ะเพราะว่าการเบิกถอนเนี่ยคนคนนี้คือเบิกถอนเบิกถอนในบัญชีนิติบุคคลได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่อง Foresight ตรงนี้นะคะบ้านนี้โดนหนึ่งบ้านแล้วก็จะมีบ้านอื่นๆอ่ะอีกหลายบ้านที่โดนเขาจะใช้กลกลกลวิธีคือว่าประมาณช่วงคนที่ซื้อต้นๆนะคะที่มีคนซื้อไม่จำนวนไม่มากเนี่ยเขาจะส่งภาพของจริงๆนะคะเพื่อให้คนที่ได้เครื่องจริงๆเนี่ยไปบอกต่อว่าเออซื้อซื้อกับเขาได้จริงๆแล้วดังนั้นเนี่ยเหมือนกับตกตกเบ็ดปลาได้ได้ตกตกเหยื่อได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะประมาณเดือนคนที่ซื้อเครื่องประมาณเดือนมกราจะได้ของจริงพอหลังจากเดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยคนที่โอนโอนไปเนี่ยจะมีจำนวนจริงค่ะ ก็มีผู้เสียหายจากตรงนี้จำนวนมากจำนวนรายเยอะด้วยแล้วก็จำนวนจำนวนจำนวนมูลหนี้ก็เยอะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งคนบางบางคนซื้อประมาณสามเครื่องขั้นต่ำนะคะ หนึ่งคนไม่ใช่ซื้อเครื่องเดียวบางคนซื้อสามเครื่องบางคนเป็นโปรสอนกอล์ฟก็ไปติดต่อซื้อกับเขาเนี่ยค่ะจำนวนเครื่องเยอะแล้วก็ไม่
ฟอร์ไซท์มันเป็นยังไง
Foresight ก็จะเป็นเป็นเหมือนเครื่องที่เราที่ลูกอ่ะเอาไว้ตีกอล์ฟในบ้านเป็น simulator ค่ะที่แบบว่าตั้งเอาไว้เพื่อจะรู้ว่าวัดค่าระยะว่าลูกเราตีระยะแต่ละอุปกรณ์เท่าไหร่เหล็กแต่ละเหล็กเท่าไหร่ driver ตีระยะเท่าไหร่เพื่อเป็นการดูว่าลูกเราตียังไงอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
สำหรับในในวงการของนักกอล์ฟเนี่ยค่ะ บริษัทนี้ถือว่ามีชื่อเสียงไหมในการที่จะซื้อของหรืออะไร
บริษัทนี้มีชื่อเสียงเพราะเขาจดทะเบียนตั้งแต่ปีหกสองนะคะสี่ปีแล้วแล้วก็เขาอาศัยความที่เขาอยู่ในวงการนี้แล้วก็จัดทัวร์นาเมนต์จัดทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่จัดเฉพาะกรุงเทพนะคะเขาจัดทุกภาค ภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเขาจัดไปทั่วเลยค่ะแล้วก็จะมีผู้ปกครองที่เอาลูกไปเล่นกอล์ฟเขาอาศัยตรงนี้ในการเป็นช่องทางทำมาหากินเขาตรงนี้ค่ะ
แล้วเขามีมีมีชื่อเสียงในวงการกอล์ฟอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่มีค่ะถ้าถ้า
เกี่ยวข้องกับใครชัชชาติหรือว่ายังไง
ก็นักกีฬาที่ไปแข่งนะคะอย่างลูกสาวเนี่ยก็สิบสี่เนี่ยก็นักกีฬาก็จะเป็นนักนักกีฬากอล์ฟเยาวชนมีตั้งแต่รุ่นเด็กไปจนถึงรุ่นโตก็คือ class A class A ก็คืออายุสิบห้าถึงสิบแปดแล้วก็รุ่นเด็กอายุประมาณเริ่มต้นประมาณหกถึงเจ็ดขวบเขามีทุกรุ่นเลยค่ะตรงนี้แล้วก็เด็กบางคนก็บางคนที่ไปแข่งก็เป็นเด็กที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นนักกอล์ฟเยาวชนก็ไปแข่งรายการเขาเนี่ยเขาอาศัยจากตรงเนี้ย
เกี่ยวสมาคมป่ะครับ
ไม่เกี่ยวกับสมาคมค่ะไม่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับสมาคม
เราทวงถามเขาแล้วเขาให้เหตุผลว่าไง
เราทวงถามเขามาเรื่อยมานะคะเขาก็ให้เหตุผลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวจะโอนให้แล้วเขาก็ เงียบไปผลัดผลัดวันประกันพรุ่งไปทุกบ้านโดนเหมือนกันหมด แต่เผอิญยังเห็นเขาอยู่ในวงการกอล์ฟนะคะว่าเพราะว่าทุกทุกเดือนจะมีการจัดแข่งขันกอล์ฟของรายการเขาทุกเดือนก็ยังเห็นเขาอยู่ในอยู่ในที่ที่จัดแข่งทุกเดือน ก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเราเอาลูกไปเล่นกอล์ฟเราก็ไม่คิดว่าเราจะไปเจอโจรแบบนี้นะคะค่ะ
เขาตัวเขาเองเป็นนักกีฬาด้วยไหมคะ หรือว่าแค่
ตัวเขาเองไม่ได้เป็นนักกีฬาค่ะแต่เขาจะชอบบอกว่าเขารู้จักคนนู้นคนนี้เขาจะมี connection นู้น connection นี้เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ
สร้างความน่าเชื่อถือ
ให้ผู้ปกครองลงเงินกันไปลงทุนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่บอกเปิดตั้งแต่ปี หกสอง เนี่ย ก่อนหน้านี้มาจนถึงตอนเกิดเหตุเนี่ย ก่อนหน้านี้มีไหมคะ หรือว่าเพิ่งจะมามีการหลอกลวง
เพิ่งตอนอันนั้นอันนั้นไม่ทราบค่ะก่อนก่อนหน้านั้นไม่ทราบอ่ะเพิ่งเราเราเพิ่งรู้เพิ่งรู้มาเมื่อเมื่อที่เราได้รับผลกระทบเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยค่ะที่แบบเรื่องมันแดงเนี่ยค่ะ
กลุ่มผู้เสียหายกลุ่มที่สาม ใครใครจะพูด
เอ่อกลุ่มที่สามเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เอ่อโปรบูมครับ
โรบูมกลุ่มที่สี่ไม่ใช่เหรอ
อ่านี่
เอ่อพี่คะเรื่องลง
เรื่องเรื่องหุ้นนะคะ
กลุ่มที่สามเรื่องอะไร
อ๋อ
เรื่องหุ้น
เรื่องหุ้นเหรอ
ใช่เรื่องหุ้นลงหุ้น
หุ้นบริษัทเขาใช่ไหม
ใช่ลงหุ้น
โดนโดนหลอกมาลงลง
อ่ะเชิญค่ะ
ครับ
ก็ก็เอ่อ
ขยับมาใกล้ไมค์เลย
ครับผม
ครับ
ก็ก็จริง ๆ แล้วก็เอ่อเป็นการลงหุ้นนะครับ ก็เมื่อสักปีที่แล้วก็เขาเขาเริ่มเขาเริ่มทำทัวร์ใหม่ ๆ ก็พยายามจะประกาศว่าเอ่ออยากได้ผู้ร่วมลงทุนนะครับ ก็เราก็เลยอยากจะสนับสนุนทัวร์เด็กก็เลยลงหุ้นไปนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันแต่ส่วนเรื่องการจัดการเนี่ยเขาก็ดำเนินการคนเดียวนะครับ เราก็ไม่ได้หลังจากลงหุ้นเสร็จปุ๊บถือว่าสนับสนุนแล้วเราก็ไม่ได้มาเอ่อยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับ
มูลค่าที่ลงไป
ก็สามแสนครับ
ชวนเราให้ลงทุนด้วยเขาบอกว่าตัวโปรเจกต์เนี้ย
จริงๆเราก็ก็เป็นทัวร์เด็กอะครับเอ่อแล้วเอ่อจริงๆลูกลูกก็เล่นกอล์ฟอยู่ก็เป็นทัวร์เด็กเขาก็เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นการทำทัวร์เด็กนะครับ
ค่ะค่ะ ออกมาตรง
เพราะว่าเขาได้ผลตอบแทนยังไงบ้างครับ
หน้า ที่ตรงศูนย์แจ้งความอ่ะไม่
ผมไม่ไม่ได้คุยเลยครับ เพราะว่าเราก็ถือว่า support
เป็นลงไปก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้สอบถามมาก่อนว่าได้ผลตอบ
ไม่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 
มีมีมีกี่รายที่ลงหุ้นกับเขา
เอ่อคือตอนนั้นที่
ด้านหน้าค่ะ
ผมกับเอ่อพี่พี่อีกคนหนึ่งครับหมายถึงว่าที่
ที่ซุ้มนั้นนะ
คนละสามแสน
ที่ลงไปเพิ่ม
คนละสามแสน
คนละสามแสนครับ ก็ก็ขออนุญาต
ที่มาบอกอ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เขาเขามา
ผู้เสียหายที่เหลือ
เขา